สวัสดีตอนเช้าอันสดใสนะครับตื่นลงมาวันนี้ก็มีงาน
ครับ
ส่วนนี้ก็ลูกค้าซื้อหมดแล้วนะครับมีบางชิ้นให้ทำเซอร์
เลย ครับ
บางชิ้นก็ขึ้นตัวเรือนครับ
ด้วย
อย่างวันนี้ก็มีคำสั่งให้ออกไปเซอร์ประมาณสามเม็ดครับ อย่างที่บอกนะครับ
ครับ
ถ้าใครอยากได้เซอร์ต้องรอประมาณหนึ่งวัน ถ้าเซอร์มาจบตอนเย็นส่งทันเราก็จะส่งให้แบบนี้ถ้าพี่ใครมาถามผมก็จะหยิบไว้
นะครับ ให้ครับ
ใครจะรอโอนหรือใครจะฝากให้ทำตัวเรือนเราก็เก็บไว้ให้ครับลูกค้ามัดจำนิดหน่อยเราก็เก็บไว้ให้แล้วด้านหลังนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่ประมูลที่ลูกค้าฝากไว้นะในวันหนึ่งก็จะมีงานให้ทำทั้งวันไม่ได้หยุดเลยครับคู่นี้ก็เป็นพลอยซีลอนเผาเก่าสวยๆที่คุณลูกค้า
เลย ครับ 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 ผม สวย
F ไปเรียบร้อยแล้วพอบ่ายปุ๊บเราก็เตรียมเดินตากแดดไปส่งเซอร์ให้คุณลูกค้าอย่างที่บอกนะครับเราคิดแค่สามร้อยบาทเป็นงานบริการให้คุณลูกค้าครับเพราะร้านเซอร์อยู่ไม่ไกลช่วงนี้ต้องมาเดินเกือบทุกวันนะครับเราก็มาทิ้งพลอยให้เขาเซอร์นะครับเขาจะลงรายละเอียดชั่งน้ำหนักให้เรียบร้อยไม่เห็นคนเราก็กดติ้งน่องเหมือนเดิมครับกดแป๊บเดียวเขาก็จะมาแล้วนะครับเรียบร้อยครับเสร็จประมาณนี้นัดเวลาห้าโมงระหว่างนี้เราก็กลับไปที่ร้านก่อนพอได้เวลาห้าโมงครึ่งเป๊ะเราก็เตรียมตัวนี่ก็เป็นโต๊ะทำงานของพ่อค้านะชุดนี้ก็เป็นแหวนของพ่อค้าที่ชอบมีหลายๆวงใส่สลับไปมาครับใส่ติดนิ้วบ้างแล้วแต่โอกาสนะด้านหน้าก็จะเป็นพลอยหลากหลายเลยครับมีสำหรับไลฟ์สดบ้างหรือลูกค้าสอบถามหลังร้านบ้างใครอยากได้พลอยก็ทักมาได้เลยนะยินดีถ่ายส่งให้ตลอดเวลาห้าโมงครึ่งเราก็ไปถึงที่สถาบันได้ใบเซอร์มาเรียบร้อยตรงเวลาไปเราไปดูที่บ้านกันนะครับจะเซอร์ออกมาเป็นแบบไหนสียังไงเตรียมแกะถุงแรกก็จะเป็นพลอยทับทิมนะสองเม็ดนี้เราขายไปในราคาห้าร้อยบาทลูกค้าบอกขอเซอร์ด้วยได้ครับเซอร์ออกมาทับทิมแทนที่จะเป็นแดงกลายเป็น
ครับ ครับ ไกล ผม ถ้าครับ ที่ ครับ ครึ่ง ครับ นะครับผม ครับ ใส่ ครับ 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 เออ ครับ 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 ครับ
pink ซะงั้นทับทิมชุดนี้ที่ลงขายไปสีหวานมากเลยไม่แปลกใจเลยที่จะเซอร์ออกมาเป็นสีชมพูยังมีอีกหลายกล่องนะครับใครชอบทับทิม
ครับ ครับ ภู ครับ
sapphire เนื้อแข็งก็ทักมาได้โทนแดงชมพูก็ยังมีอีกหลายกล่องแต่เซอร์ออกมาไม่รู้จะเป็นแดงหรือชมพูนะครับอย่างสองเม็ดนี้เซอร์ออกมาเป็นชมพูผมจะหยิบเม็ดให้ดูนะครับว่ากล่องแบบไหนที่เซอร์ออกมาเป็นสีโทนแบบนี้เลยครับกล่องละห้าร้อยบาทแต่มีไม่มากแล้วนะครับใครชอบก็มา
ครับ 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 สีชมพู แต่
F ได้กล่องละแค่ห้าร้อยบาทเป็นทับทิม
ได้
sapphire แอฟริกาเผาไหม้ครับถุงต่อไปก็จะเป็นทับทิมเหมือนกันครับดูจากรูปการแล้วก็เป็นสีชมพูแน่ๆขนาดรูปหน้าเซอร์ยังเป็นสีชมพูเลย
เนื้อแข็ง เพราะครับ
ตามนั้นเซอร์ออกมาเป็นสีชมพูนะครับผมเป็นเนื้อพลอยแท้แน่นอนครับมีเซอร์ให้ดูครับไปกันต่อเม็ดที่สามนะครับ
ครับ แข็ง
เม็ดที่สามก็จะเป็น green topaz ตระกูลโทปาสถ้าไม่ใช่สีขาวส่วนมากจะทำสีหมดจะมีการทั้งฉายรังสีและเคลือบอย่างเม็ดนี้เป็นพลอย
อาร์ต ครับ
green topaz สีเขียวอย่างนี้ลูกค้าขอเซอร์ก็เป็นแท้เหมือนกันครับไม่ต้องห่วงทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราทำการแพ็คส่งให้ลูกค้าถ้าใครชอบพลอยสะสมพลอยฝากกดไลค์กดติดตามเราด้วยนะครับ
เขียว ครับ ถ้าเลย สะ ฝาก